กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมมาเล่นคนเดิมกับ Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ E-Clutch ครับ ไปทำงานที่เรารักกันเถอะ วันนี้เหมือนฝนจะตกเลยเนาะ อากาศมืดมัวแปลกๆ <coughs> ไม่ฝนก็ฝุ่น วันศุกร์แล้วนะ วันเสาร์จะไปเที่ยว วันเสาร์จะขับทางไกล น่าจะไปบางแสนครับ อาจจะออกช่วงแบบ สักสามโมง ไปนั่งเล่น ร้านชิลโบลาโบล่า แล้วก็ขับกลับสักค่ำๆ ตอนนี้กังวลแค่กล้องละ เพราะว่า สภาพขาจับมันสั่นคลอนสุดๆตอนนี้ ตัวที่สั่ง ตัวจับจากต่างประเทศก็ยังไม่มานะ อืม พอวอร์มเครื่องรถตอนเช้า แบบเมื่อกี้ผม เมื่อวานผม work from home ไง แล้วรถไม่ได้ขับมาวันเต็มๆ เมื่อกี้ก่อนเปิดกล้องก็คือกดสตาร์ทวอร์มไปแล้ว เสียงลั่นมากครับ แต่พอมันวอร์มแล้วแบบจนมันเงียบเดินเครื่องเบาแล้วอะ มันก็ขับดีเลยนะ ไม่ ไม่แบบไม่มาแบบเหมือนคนบิดขี้เกียจตอนเช้าอะ ที่ยังไม่มี ยังไม่มีแรง อืม ประมาณนั้น เออ ก็ขับทีก็พุ่งได้ โอ้โห เสียวน้องหลุดเหลือเกิน <laughs> เมื่อกี้ลงหลุมแล้วแบบ กลัวน้องร่วงลงไป มันรู้สึกว่าน้องมันแบบกึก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 อะ จะหยิบไม่ทันเอา แต่มันก็ดูแน่นอยู่นะ ตรงขาจับแค่ว่า ขามันยาว แขนจับตัว GoPro ครับมันยาว แล้วกล้องเอียงแปลกๆด้วย เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นในจอ วันนี้ตำแหน่งกล้องน่าจะแปลกประหลาด กล้องแบบโยกเยกมาก จะรอดไหมเนี่ยพรุ่งนี้ ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่น่ารอดเลย ตำแหน่งกล้องคือ โยกเยกแบบสุด เมื่อไหร่จะพอดี เพราะแขนจับมันยาวไปหน่อย เดี๋ยวไว้ทำ review หมวกครับ review กล้องติดเพื่อนๆไว้เยอะเลย แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นสัง- สังเกตในช่องก็จะเห็นว่า มันยังไม่สมบูรณ์สักทีนะ ในเรื่องของแสงสี แล้วก็ตัวของเสียงนะครับ ยังหาจุดที่ดีไม่ได้ ตอนกลางวันเนี่ยไม่มีปัญหาแหละ เพราะว่าทำ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย ที่เหลือออโต้หมดก็สวยแล้วอะ เพราะกลางวันแสงมันเยอะเนาะ แต่กลางคืนเนี่ยจะรู้เรื่องเลย เพราะว่าถ้าเราตั้งไม่ดีเนี่ยออกสีฟ้าสว่างไปเลย ไม่ก็จุดน้อยจุดรบกวนเยอะ หลายปัจจัยเลยครับ เสียงหายใจอีก วันนี้ไม่ได้ใส่แขนยาวเลยครับ เพราะว่า ออกมาจากออกมาจากบ้าน เอ้ย ออกมาจากคอนโดครับ มันใกล้ๆ ใช้ดีจริงๆนะ อันเนี้ย สวมง่ายถอดง่าย กำง่าย ค่อนข้างโอเคครับ ไป ไปกัน ช่วงนี้ก็ติดมอนฮันนะครับ อย่างที่บอก ไฮแรงค์แปดสิบสองแล้ว ติดไม่ติดจะลอยแล้วดู เล่นธนูนะ แต่เดี๋ยวพอ ฮันไฮแรงค์ร้อยแล้วมันพอเริ่มไม่มีอะไรทำก็จะเบาลงแล้วครับ ต้อง กลับมาโฟกัส เกมที่ดูแลด้วย ช่วงเถอะเล่นนิดแป๊บเดียวแหละอาทิตย์หนึ่งเต็มที่เกมใหม่ โหเราหืมแล้วเพื่อนไม่เปิดไฟเลี้ยว วินน่าจะด่าพ่อไปแล้ว อืม เมื่อกี้แบบคุณพี่ข้างหน้าน่าจะแบบ ด่าพ่อไปแล้วเรียบร้อย แค่เปิดไฟเลี้ยวเองเพื่อนๆกดเปิดไฟเลี้ยว เขาจะได้รู้ว่าเราไปไหน ตกแน่ๆวันนี้ น้ำมันจะหมดพอดี เดี๋ยววันนี้แวะเติม เพราะอยู่คอนโดก็ เติมน้ำมันน้อยลงนะครับ เพราะระยะทางสั้นขึ้น ก็เดี๋ยวเติมไว้เผื่อ เผื่อพรุ่งนี้เลย วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมาก ถ้ายังมีข้อสงสัยหรือคำถามเกี่ยวกับตัวรถนะครับ หรือของแต่งก็ พิมพ์ถามเข้ามากันได้เลย วันนี้เดี๋ยวยังไงฝากไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ